สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า อ่า คลิปนี้มาพ้อกันกับอีหลาในช่องวิถีคนทำเกษตรเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อีหลาพาพี่พาน้องเรามาเข้าป่าดอกกระเจียวจ้า อ่า ป่าดอกกระเจียวมื้อนี้อีหลาให้น้ำมาเนาะจ้ะเนาะ ให้น้ำก็เลยมาเลาะเก็บดอกเขา ดอกเริ่มทยอยออกมาให้เห็นเรื่อยๆจ้า แต่ว่าก็บ่ทันได้หลายเนาะจ้ะเนาะ บ้านอีหลาก็ยังแล้งอยู่ ฝนก็บ่ทันได้ตกเนาะจ้ะ ก็คลิปนี้สิพาพี่พาน้องเรามาเบิ่งวิธีการเก็บดอกกระเจียวจ้ะ ว่าเก็บจั่งใดจั่งสิได้ขาของเขา อ่า ยาวยาวเนาะจ้ะเนาะ ขาเขาจั่งสิยาวเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะให้บ่าวเต่าเก็บให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จะให้บ่าวเต่าเก็บให้เบิ่งจ้า ป่าดอกกระเจียวของอีหลา เดี๋ยวสิมาบอกวิธีเก็บกันว่าเก็บกันแนวใดเนาะจ้ะเนาะ นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ต้นหนึ่งดอกเขาเริ่มออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ วิธีการเก็บก็คือดึงสองใบทั้งข้างดอกเขานี่แหละจ้ะ สองใบข้างดอกจั่งซี้เนาะ ดึงขึ้นไปเลย ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาแล้วจ้ะ สองฝั่งนี้ให้ดึงกันขึ้นนะจ้ะ ดึงกันขึ้น ก็จะได้ขาของเขาที่ยาวแล้วก็อ่อนเนาะจ้ะเนาะ จะให้บ่าวเต่าดึงให้เบิ่ง วิธีการดึงเราก็ต้องเหยียบเหงาเขาก่อนเนาะจ้ะ เหยียบแล้วก็ดึงขึ้นเลย นี่เห็นบ่พี่น้อง ขาเขาจะยาวจ้ะ ขาเขาจะยาว ได้ขายาวเลยพี่น้อง ละอ่อน กินนี่หวานแซ่บพี่น้อง จ้า นี่เห็นบ่ เวลาเราดึงเราก็จับสองใบข้างอะจ้ะ สองใบข้างดอกนะจ้ะ แล้วก็ดึงขึ้นเลย เดี๋ยวให้บ่าวเต่าดึงให้เบิ่งอีกเนาะ เหยียบเงาจ้ะ จับใบสองข้างดอกแล้วก็ดึงขึ้นจ้ะ เห็นบ่ ขาเขาจะยาวจ้ะ จะได้ขายาวเลย ขาก่อน ขายาวแล้วก็อ่อนเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ขาเขายาวเลย เขาจะได้ขาที่อยู่ทางใต้ดินพร้อมเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้แค่ตรงก้านดอกนะจ๊ะ ได้ขาข้างล่างนำ ใบจะอ่อน ก้านจะยาวจ้ะ เดี๋ยวหากันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ก็อันนี้เป็นปีแรกนะจ๊ะ ดอกกระเจียวปีแรก อีหลาปลูกไว้ ให้น้ำก็อีหลาให้ทางสายน้ำหยดเนาะจ้ะ ใส่สายน้ำหยดไป ก็เริ่มออกดอกให้เห็นจ้ะ ออกดอกให้เห็นเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ อีหลาก็เก็บคุมื้อนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ บ่ทันได้หลายเนาะจ้ะ บ่ ยังบ่หลายก็ ค่อยเก็บไปเรื่อยจ้ะ ยังบ่ทันได้ขายเนาะ เพราะว่าปริมาณมันบ่ทันได้เยอะ เนื้อที่ที่ปลูกไว้ตรงนี้อยู่ประมาณหนึ่งไร่จ้ะ เดี๋ยวให้บ่าวเต่าเพิ่นหาไปเรื่อยๆเนาะ น้องขิง ดูหน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์ดอกกระเจียวหน่อยค่ะ ไหนยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น โอ้ มีหลายๆดอกเลยใช่ไหม ได้กี่ดอก ถ่ายดิ อ่ะยกขึ้นโชว์ ยกขึ้นโชว์สวยๆ นี่บ่าวเต่าเพิ่นเห็นอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นเอิ้นอีหลามาเบิ่ง นี่จ้ะ ดอกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวเต่าดึงให้เบิ่งจ้ะ การดึงแต่ละเที่ยก็ต้องเหยียบเหงาเขาก่อนนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ดึงขึ้นนะจ้ะ จะได้ขาของเขา ขาที่ยาวนะจ๊ะ แล้วก็อ่อนหวานนะจ๊ะเนาะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นะจ๊ะ นี่ดอกหนึ่ง ทางโน้นอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ ทางโน้นอีกดอกหนึ่ง ถ้าเกิดว่าบ่เหยียบเหงาเขานี่ก็ เหงามันก็จะขึ้นนำเนาะพี่น้อง อีหลาย้านเหงามันขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราดึง ดึงแรงเนาะจ้ะ ก็เลยต้อง ต้องให้บ่าวเต่าเหยียบเหงาเขาไว้นำเนาะจ้ะ ดอกนี้กำลังงามๆเลยล่ะพี่น้องเนาะ กำลังงามๆ ยิ่งให้น้ำนี่อีหลาต้อง ต้อง ต้องระวังจ้ะเวลาดึง เพราะว่าเหงาเขามันจะ อ่า เป็นน้ำเป็นตมอยู่เนาะ ดึงอีหลาก็ย้านหัวเขาขึ้นนำ นี่จ้า ต้นนี้ อ่า ต้น ต้นหน่อเขานี่ขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ขึ้นมาให้เห็นเรื่อยๆจ้ะ อีหลาใส่ อ่า เป็นสายน้ำหยดนะจ๊ะ อีหลาสูบน้ำใส่น้ำ เก็บดอกกระเจียวไปนำ สายน้ำหยดน้ำก็จะหยดลงอย่างนี้นะจ๊ะพี่น้อง บางต้นก็ถูกเหงา บางต้นก็บ่ถูกเหงานะจ๊ะเนาะ เพราะว่าสายน้ำหยดนี่อีหลามาลงทีหลังนะจ๊ะ อีหลาปลูกหัวพันธุ์เขาแล้วล่ะ อีหลาก็มาลงสายน้ำทีหลัง มันก็เลยให้เฮ็ดแบบสายน้ำบ่ บ่ บ่ตรงกับเหงานะจ๊ะ บ่ค่อยตรงกับเหงาเท่าใด แต่ก็ ประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะตรงอยู่หรอกพี่น้องนะจ๊ะ นี่พามาชมป่าดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะจ๊ะ อ่ะ เบิ่งก่อนนี้พี่น้อง ก่อนนี้บ่าวเต่าเพิ่นว่ามี มี มีสองดอกพี่น้องนี่ นี่ดอกหนึ่ง นะจ๊ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ อีหลาคาดว่าถ้าเป็นปีหน้าเนาะ เข้าปีที่สองที่สามแล้วก็คาดว่าสิ อ่า คาดว่าสิได้ดอกเขาในปริมาณที่เยอะนะพี่น้องเนาะ อันปีนี้ก็เป็นปีแรกเนาะจ้ะ ปีแรกก็ก็ยังขึ้นทันได้หลายเนาะจ้ะ ฝน ฝนก็บ่ดีปานใดพี่น้อง แล้งเนาะจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวให้บ่าวเต่าดึง ดึงให้เบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะ วิธีการดึงก็คือเหยียบเหง้าแล้วก็ดึงเขาขึ้นมานะจ๊ะ นะ แต่ละดอกนี่จะได้ขาของเขานะจ๊ะขาที่มันยาวนะจ๊ะ
ทั้งดึงทั้งเสียว
ขาที่มันอยู่ทางใต้ดิน
ไหนได้กี่ดอกละ โอ้
ได้หลายดอกแล้วนะพี่น้องได้กำหนึ่งแล้ว
สวยๆกันเลย สวยๆกันเลย
เดี๋ยวให้บ่าวเต่าเพิ่นหาไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ บ่าวเต่าบอกเห็นอีกแล้ว เอิ้นอีหล่าไปเอา ถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง ว่าวิธีการเก็บหัวดอกกระเจียวดอกกระ อัน ดอกกระเจียวนี่เก็บจั่งใดเนาะจ้ะ นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่ กำลังงามนะพี่น้องเนาะ อีหล่าเก็บทุกมื้อเนาะจ้ะ มันก็เลยบ่ทันได้มีดอกที่บานเนาะจ้ะ มีแต่ดอก อ่า ที่เป็นดอกจุ่มประมาณนี้เนาะจ้ะ อ่อนกินกำลังดีจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะ
เดี๋ยวเราหากันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ หากันไปเรื่อยๆ
บรรยากาศตอนแลงนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้ก็แลงแล้วประมาณห้าโมงแลงนะจ๊ะ ก็พากันมาสูบน้ำ ใส่บักนาวแล้วก็เอาใส่ดอกกระเจียวนำนะจ๊ะเนาะ ฝนฟ้าบ่ตกจ้ะ บ้านอีหล่าแล้งเนาะจ้ะ ปีนี้แล้งเนาะจ้ะ ฝนทิ้งช่วงโดนจ้ะ ก็เลยย้านเขา ย้านเขา อ่า บ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ย้านเขาเป็นบัก เป็นจั่งใดเป็นแก่นเนาะจ้ะ เป็นแก่นต้นบ่ใหญ่บ่อวบเนาะจ้ะ ย้านเขาบ่ออกดอกนำก็เลย อ่า ใส่น้ำให้นำ บ่าวเต่าเห็นอีกแล้วทางโน้น ดึงขึ้นมา <laughs> เห็นเรื่อยๆจ้ะ
นี่คือดอกกระเจียวหวานเนาะจ้ะที่เราเก็บได้มื้อนี้ ประมาณกำมือหนึ่งได้อะพี่น้อง นะจ๊ะกำมือหนึ่งได้ ผลผลิตออกมาให้เห็นเรื่อยๆจ้าเห็นเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ทันได้หลายเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้หลายแต่ดอกดอกนี่งามพี่น้องงามเลย ดอกนี่งามเลยเฮาดึงเฮาดึงขามันน่ะดึงขามันแล้วก็เฮาก็สิได้ ได้มาแบบนี้เนาะขามันจะยาวนะจ๊ะเนาะ ยาวแล้วก็ขา ขาอ่อนตรงนี้มันก็สามารถกินได้นะพี่น้องกินกินได้ทั้งขาเลย ทั้งเบิดเลยนะจ๊ะ จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวอ่าอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะกับดอกกระเจียวหวานนะจ๊ะเพชรน้ำผึ้งสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า